มาเจอนกกระจอกเทศเต้นรำให้ดูนะคะ น้องจะตัวใหญ่มากค่ะ แล้วเขาก็เหมือนอารมณ์ดี เต้นรำให้ดูด้วยค่ะ อุ้ย <laughs> อ่ะเดิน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  เอ้ยสวยสวยเอ้ยยืนเต้นด้วย <laughs> ทั้งยืนทั้งเต้น ทั้งยืนเต้นนั่งเต้น คือพอดีตัวเตี้ยค่ะ มันก็เลยแบบว่า เขาจะมีไม้อย่างเงี้ยค่ะ กั้นอยู่ค่ะ จะไม่มีมุมนะ ไม่มีมุมถ่าย ต้องใช้ นี่ดูด้านล่างนะคะ ดูขาน้องค่ะ ขาใหญ่มาก นี่คือการ เต้นระบำของน้องนกกระจอกเทศนะคะ เห็นแม่ชีบอกว่า ไม่ได้เต้นบ่อยๆนะคะ จะนานๆเต้นค่ะ เหมือนแบบว่า เหมือนจะอารมณ์ดีหรือถูกใจอะไรสักอย่างจะเต้นให้ดูนะคะ ตะกี้จะมีจังหวะที่น้องลุกขึ้นมาแล้วก็ มียืนขยับเต้นด้วยค่ะ มาดูฝั่งนี้นะคะ พยายามหามุมที่ถ่ายได้ ไปดูฝั่งมาทางนี้ได้ไหม ทางนี้ น้อง เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมตรงนี้มานะคะ นี่ค่ะ น้องเดินตามมานะคะ นี่น้องเดินตามมาตรงนี้ค่ะ เต้นให้ดูหน่อย น้องตาสวยมากค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะวางของไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วางของตรงนี้ นี่มีเต้นให้ดูอีกรอบ น่ารักจังเลย โอ้ยจะสวยจะสวยสวยจ้า เหมือนน้องเขาอยากโชว์นะคะ ว่าเขาเต้นสวยค่ะ เขาจะ เต้นมารอบนึงแล้วค่ะ แล้วก็ตอนเดินเข้ามา ก็เต้นให้ดูอีกรอบนึง พอเราเดินอ้อมมาทางนี้น้องเขาก็จะย้ายที่มาเต้นให้นะคะ ดูเขาจะยืนเต้นด้วยนะคะ เหมือนเขาจะเดินแฟชั่นโชว์ ดูตาน้องหวานมากเลย สวย น้อง มาเต้นตรงนี้ลูก นี่ตรงนี้ นะ มาเต้นตรงนี้นะอ่ะเต้นจะเต้น เต้นเลย สวยจ้า สวยจ้า ดูอารมณ์ดีมีความสุข จ๊ะเอ๋ <laughs> ดูตูดน้อง จะมีอีกตัวข้างในนะคะ มีสองตัวค่ะ อยู่คนละ คอกกันนะคะ จะทำเป็นห้องให้ เหมือนเขาเดินโชว์เลยค่ะ เดินเหมือนเดินแคทวอล์กเลยนะคะ เหมือนนางงามเดิน เดี๋ยวน้องเขาจะเต้นดูให้ดูอีกรอบหรือเปล่าคะดูนะคะ เต้นไหม ยัง เดินไปโน่น ดูน้องชัดๆนะคะ น้องน่ารักมาก โอ้ยขยันเดินจังเลย ถ้าใครผ่านมาแถวแก่งคอยนะคะ ตรงชะอมอะค่ะ จะมีนกกระจอกเทศแล้วก็มีม้านะคะ บ้านไหนอยากปฏิบัติธรรมแล้วพาเด็กๆมาดูก็ได้ค่ะ เขาเดินไปหาเพื่อนแล้วนะคะ เดินไปคุยกัน เดี๋ยวเขาเดินกลับมาโชว์อีกรอบนึง เหมือนเขาจะเต้นให้ดูอีกรอบนะคะเนี่ย ดูทรง ยังไง ไม่เต้นละ ไปละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูม้าฝั่งโน้นต่อนะคะ โอเคค่ะ ให้เขาไปเล่นกับเพื่อน สวัสดีนะคะ